สรุปเลยถือศีลห้า ต้องถือ ไม่มีศีลจิตจะฟุ้งซ่าน นะ ทุกวันต้องทำในรูปแบบ วันไหนจิตฟุ้งซ่านทำความสงบวันไหนจิตสงบมีกำลังแล้วเจริญปัญญาไปในระหว่าง ทำในรูปแบบ เวลาที่เหลือปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นะ นี่ถ้าเราหัดดูจิตดูใจนะการปฏิบัติในชีวิตประจำวันจะง่าย นะ ดูจิตนะอยู่ในชีวิตประจำวันนะง่ายที่สุดเลย มองเห็นสาวสวยจิตมีราคะรู้ว่าจิตมีราคะ นะเห็นศัตรูเดินมาจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะ นั่งอยู่เฉยๆคิดถึงคนที่เราชอบจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะ นั่งเฉยๆคิดถึงคนที่เราเกลียดนะจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะ ดูไปง่ายๆอย่างเงี้ยนะในชีวิตจริงๆนะ การปฏิบัติในรูปแบบกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่างกันนิดหน่อย เวลาทำในรูปแบบเนี้ยเราลดอายตนะลง อย่างเราอยู่ในบ้านเรานะอยู่ในห้องนอนเราห้องพระเราเนี่ย ในขณะนั้นเราตัดอายตนะไปได้หลายตัวเลย นะ ตัวที่ยังใช้งานอยู่ก็ร่างกายใช่ไหมเรานั่งสมมติเรานั่งสมาธิอยู่ในบ้านนะก็มีร่างกาย นะมีความรู้สึกสุขทุกข์อะไรเงี้ยมีนะอันนี้รู้รู้ด้วยร่างกายบ้างรู้ด้วยจิตใจบ้าง นะ ความรู้สึกดีชั่วทั้งหลายอันนี้เกิดในใจ นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้อะไรบ้างนะเราใช้กายกับใช้ใจนะเป็นหลักเราลดอายตนะจากหกนะเวลาทำในรูปแบบมันเหลือสองนะ มันก็ดูง่ายหน่อยแล้วค่อยๆฝึกไป นะจนกระทั่งเราชำนิชำนาญโดยเฉพาะการรู้เท่าทันจิตใจตนเอง นะถ้าเราดูจิตตรงนี้ชำนิชำนาญนะเราจะปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะ ในชีวิตประจำวันทำยังไงเราใช้หกอายตนะนะตอนทำในรูปแบบเหลือสอง ฝึกจนกระทั่งจิตใจขยับเขยื้อนอะไรเรารู้หมดเลยร่างกายขยับอะไรเรารู้หมดเลยรู้กายรู้ใจได้ พอมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ย ตาเห็นรูปนะเห็นเพื่อนเรามา ใจมันดีใจบางคนไม่เห็นว่ากำลังดีใจแต่หน้ามันยิ้มนะหน้ามันยิ้มขึ้นมา แล้วเราเคยรู้สึกอ่ะเราเคยหัดในรูปแบบนะร่างกายขยับเรารู้สึกขยับรู้สึกพอหน้าเรายิ้มปุ๊บสติเกิดเองเลยนะอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันนะ ตาเห็นรูป ร่างกายเราเป็นยังไงจิตใจเราเป็นไงหูได้ยินเสียงร่างกายเป็นไงจิตใจเป็นไง จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนะ ร่างกายเราเป็นไงจิตใจเราเป็นไงนะถ้ารู้จิตใจได้รู้จิตใจไปเลยถ้าตอนไหนรู้จิตไม่ไหวก็ดูกายไป